ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับน้องต้าวหยองและน้องเพลงพิมรดา แอบเทใจมาให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงไหมครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ายุคนี้เนี่ยถ้าใครมาติดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วเนี่ยรับรองว่าเข้าแล้วหาทางออกไม่เจอแน่นอนครับ ล่าสุดครับทุกคนหลังจากที่โอ้โหสามศิลปินนะครับได้มารวมตัวกันครับไม่ว่าจะเป็นน้องเพลงพิมรดา แล้วก็น้องต้าวหยองยุคนเดชและขวัญใจมหาชนของเราอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับขออนุญาตพูดถึงน้องเพลงพิมรดาก่อนแล้วกันครับได้มาเจอกันครั้งแรกวันนั้นเนี่ยอุ้มอิมก็เลยไปเอา feedback มาฝากทุกคนครับว่าความคิดเห็นของแฟนคลับน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับต้องบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ครับน้องเพลงพิมรดาคือตื่นเต้นหนักมากเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็เขินกันนะครับแล้วเขาก็ได้มีการกอดกันในวันที่เจอกันวันแรกเลยนะครับแล้วก็น้องเพลงพิมรดาเนี่ยมีการได้ลงรูปคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับหลังจากนั้นนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องเพลงพิมรดาเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์สิครับบอกว่าเอ๊ะนะครับทุกคนน่ารักมากเลยคู่นี้นะครับแล้วก็ บางคนก็บอกว่ารักน้องเพลงแล้วก็แอบรักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับแล้วก็คือคอมเมนต์ประมาณนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วก็มีคอมเมนต์ที่แบบว่าน่ารักทั้งคู่นะครับแล้วก็ติดตามผลงานทั้งคู่นั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับศิลปินที่อายุน้อยๆเนี่ยมาแรงมากๆโดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งนะถือว่าน้องเป็นขวัญใจมหาชนแล้วก็แฟนคลับที่เพิ่งติดตามน้องเพลงพิมรดามาเนี่ยแล้วก็มารู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ทำให้เทใจมาให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยก็คือรักทั้งสองคนนั่นเองครับทุกคนเนาะต้องบอกว่าถ้ามาติดอุ๋งอิ๋งแล้วเนี่ยหาทางออกไม่เจอจริงๆนะบางคนมาคอมเมนต์ในช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสบอกว่าเพิ่งมาติดตามน้องหนึ่งเดือน ก็มีตอนนี้คือหาทางออกไม่เจอแล้วคือไปย้อนดูคลิปต่างๆของน้องในช่วงเวลาเก่าๆแล้วเพิ่งมาติดตามน้องเพราะว่ากระแสโซเชียลแรงมากก็เลยอยากรู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นมายังไงนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาติดตามน้องด้วยว่าเพิ่งมาติดตามน้องด้วยนะทุกคนแล้วก็รักน้องขึ้นไปทุกวันนะทุกคนต้องบอกว่าแบบนี้แฟนคลับอุ๋งอิ๋งกระจายเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นด้วยความเป็นมหาชนของน้องนั่นเองครับทุกคนบางคนติดตามมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยไหนใครติดตามอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่น้องมาออดิชั่นคอมเมนต์มาหน่อยและใครเพิ่งติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ไม่กี่เดือนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับทุกคนอุ้มอิมเห็นแบบหลายคนมากๆที่มาคอมเมนต์ในช่องทางต่างๆว่าเพิ่งมาติดตามน้องนะครับแล้วก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่น่ารักแล้วก็มีความสามารถอย่างเมื่อคืนนี้อุ้มอิมไปจัดรายการมามีคนนึงมาคอมเมนต์บอกว่าเพลงใครอ่ะ เอิ้นฮักนางเอกน้อยทำไมเพราะจังเสียงคือกังวานมากๆอันนี้คือเขาได้ยินเสียงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องครั้งแรกเดี๋ยวมิมจะมาพูดประเด็นนี้อยู่ครับทุกคนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับแล้วต้องบอกว่านะครับ น้องเพลงพิมรดาผ่านไปเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องเพลงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมาติดของน้องอุ๋งอิ๋งเยอะเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับเนาะต้องบอกว่าแฟนคลับน้องเพลงอยู่ที่ไหนแฟนคลับอุ๋งอิ๋งอยู่ที่นั่นแฟนคลับอุ๋งอิ๋งอยู่ที่ไหนแฟนคลับน้องเพลงอยู่ที่นั่นคือต้องบอกว่าทั้งสองเขาก็รักทั้งคู่นั่นเองนะครับเนาะต่อมาครับเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของน้อง ต้าวหยองยุคนเดชบ้างซึ่งอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับได้มีโอกาสอยู่ในด้อมของน้อง ต้าวหยองยุคนเดชก็คืออยู่ในกลุ่มบ้านฮักอะไรต่างๆของน้อง ต้าวหยองยุคนเดชด้วยซึ่งต้องบอกว่าแฟนคลับ ต้าวหยองคือน่ารักมากนะครับเขาแชร์รูปของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้อง ต้าวหยองลงในด้อมหรือว่าลงลงใน แฟนคลับของเขาเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็เข้าไปชื่นชมเยอะมากๆแล้วก็แบบว่า ตอนนี้รัก ต้าวหยองแล้วก็ตอนนี้ติดอุ๋งอิ๋งเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์แบบนั้นครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ศิลปินเด็กเนี่ย มีความสามารถเยอะมากๆแล้วก็เขาได้เห็นถึงความถ่อมเนื้อถ่อมตัวของน้องอุ๋งอิ๋งเขาได้มีโอกาสได้ติดตามผลงานของน้องได้มีโอกาสได้ติดตามเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งนะครับจากที่เป็นแฟนคลับน้อง ต้าวหยองอยู่ก็แบ่งใจมาหาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ้างเล็กน้อยก็ยังดีใช่ไหมครับทุกคนเห็นหลายคนมาคอมเมนต์แบบนั้นนะครับซึ่งต้องบอกว่า ต้องบอกว่าถ้าติดน้องแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของน้องเพลงเองแฟนคลับของน้อง ต้าวหยองเองรับรองว่าหาทางออกไม่เจอแน่นอนแล้วก็บางทีเนี่ยแอบเผลอใจมาที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเทน้ำหนักมาทางนี้เยอะแน่นอนนะเออบอกแบบนี้ไม่ได้พูดให้ไม่ได้พูดให้แฟนคลับต้องมานะแต่แบบว่าเราเราไปอ่านคอมเมนต์ไงเราไปอ่านคอมเมนต์น่ารักน่ารักของในแฟนคลับของน้อง ต้าวหยองเขาก็แบบนะรัก ต้าวหยองแล้วก็รักอุ๋งอิ๋งด้วยนั่นเองนะครับนะทุกคนแล้วก็ส่วนวันนี้อุ้มอิมก็อยากนำเรื่องราว feedback ต่างๆที่ เกิดขึ้นในไม่กี่วันที่ผ่านมาเนาะซึ่งยังไม่มีคนเอามาพูดถึงในเรื่องนี้ซึ่งต้องบอกว่าเก็บมาหมดเก็บ feedback มาหมดว่าในช่อง YouTube ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีคนคอมเมนต์ยังไงบ้างนะครับซึ่งต้องบอกว่าในวันที่อุ๋งอิ๋งไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ไปเจอกับน้องเพลงเนี่ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มีการลงคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube ของตัวเองด้วยอุ้มอิ๋งก็ไปอ่านคอมเมนต์มาหมดนะครับซึ่งต้องบอกว่าหลายคนก็เข้ามาชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งเยอะมากๆเหมือนกันเป็นแฟนคลับน้องเพลงแบบเหนียวแน่นแล้วก็มาชมอุ๋งอิ๋งว่าอุ๋งอิ๋งน่ารักอะไรแบบนี้นะครับทุกคนเนาะซึ่งต้องบอกว่าถ้าใครได้ดูคลิปนี้ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งน่ารักมากจริงๆอุ้มอิมคือติดน้องมาตั้งแต่โอ้โหมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับติดมาเลยนะตอนนั้นนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่า นิสัยของน้องคือน่ารักเป็นกันเองสำหรับอุ๋งอิ๋งนะน้องน้องไม่มีอะไรปรุงแต่งนะครับน้องเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะธรรมชาตินะครับสร้างมาเพื่อสร้างความสุขให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแบบจริงจังเลยนะสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับน่ารักมากแล้วก็วันนี้น้องได้บินไปถ่ายรายการที่สตูดิโอ Workpoint นะครับซึ่งเป็นแบบศิลปินเด็กหนึ่งเดียวเลยที่ได้ไปนั่งโค้ชนะครับเยี่ยมยอดมากๆนะครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะแล้วก็วันนี้เป็นทีมของพี่เป็นเป็นพี่ออฟสุรพลเนาะที่ทุกคนพากันเชียร์กันอยู่สำหรับด้อมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งต้องบอกว่าแต่ละคนคือมีความสามารถเยอะมากๆและล่าสุดพี่ออฟสุรพลเนี่ยก็จะได้มาเป็นพระเอก เอ็ม วี ยืนหนึ่งมันเขายืนเมาส์มันน้องของน้องอุ๋งอิ๋งด้วยซึ่งต้องบอกว่าพี่ออฟสุรพลมีความสามารถนะเป็นคนที่ร้อง เขาเรียกว่าอะไรขับเสพาเหรอ ในหนังเรื่องสัปเหร่ออันนั้นแหละคือเสียงของพี่ออฟสุรพลนะครับเสียงดีมากแล้วก็ต้องขอชื่นชมว่า นะมีความสามารถมากๆแล้วก็คิดว่าแจ้งเกิดแน่นอนเพราะว่ามาเล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะเราคิดว่าแจ้งเกิดชัวร์ๆนะครับสำหรับลูกสาวของเรานะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับตอนนี้เห็นบอกว่าน้องวันนี้น้องไปแสดงที่ไหนครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เห็นมีคนมาคอมเมนต์เนี่ยล่าสุดเลยเนี่ยมันขึ้นมาหน้าจอบอกว่าตอนนี้เสื่อเต็มแล้วค่ะพี่อุ้มอิ้ม ตอนนี้เสื่อเต็มหน้าเวทีแล้วค่ะนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือจ้างย้ายเสื่อ <laughs> มีการแบบจ้างย้ายเสื่อกันเกิดขึ้นนะครับทุกคนในสัปดาห์ที่ผ่านมาในไม่กี่วันที่ผ่านมาก็คือมีคนเนี่ยเอาเสื่อไปตั้งด้านหน้าเวทีแล้วก็มีอีกทีมหนึ่งจ้าง ห้าพัน บาทย้ายตรงนี้ออกไปให้ฉันหน่อยแล้วก็ทีมนี้บอกว่าหมื่นหนึ่งฉันก็ไม่ยอมย้ายนี่ <laughs> เป็นปรากฏการณ์ย้ายเสื่อนะครับทุกคนเนาะก็น่ารักมากๆสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับเนาะสำหรับวันนี้มิมก็เอาเรื่องราวนี้มานำเสนอเนาะกับแฟนคลับของน้องต้าวหยองน้องเพลงก็มีการแอบเทใจมาให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพง เยอะมากๆนะครับทุกคนก็ เป็นเรื่องราวที่ดีนั่นเองนะครับโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องมิมข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะครับอากาศแบบว่าเริ่มแบบ เย็นแล้วก็อุณหภูมิเริ่มลดลงแล้วนะครับก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับรักทุกคนนะครับ